โอเค
โอเคพี่แดงมา
สวัสดีครับอันนี้ก็โอ้ยกิน
พี่แดงหันมาหันมา
ไม่ได้กินข้าวนะกินหอยนะ
อันนี้ลาบปลาดุกของปซ
ฮะไหนไหนไหน
ลาบปลาดุกปซ
โอ้นี่นะครับ
นี่แกงหน่อไม้ของยายอุ่น
ลาบปลาดุกนะครับ โอ้แกงหน่อไม้นะครับโอ้
หน่อไม้ใส่หนูของยายอุ่นแล้วก็หอยแครงนี่ของลุงแหวง
อร่อยอร่อยครับ ครับอันนี้ก็ของลุงแหวงนะครับหอยแครง
ส่วนข้าวเหนียวปั้นนี่ของยายอุ่นนี่
ครับ
ของยายอุ่นน่ะให้มา
อันนี้ ให้มา
ยายอุ่นให้มาปั้นหนึ่ง
ให้ลุงแหวงมานะครับ
ให้ลุงแหวงมาเรามากินอยู่นี่
อันนี้ยายอุ่นครับนั่นก็ลุงแหวงนะครับ
มันเดียนลากมาจะกินกับพี่มนาแหละ แต่พอดี ตะพูโผล่ไปก็เลยเอ้าพี่มนาก็เลยตัดสินใจมากินกับตะพูเลยไป
ครับผม
ฉลองร้านใหม่แล้วก็ลุงหว่างกับไอ้
ช่างตั้ม
ช่างตั้มมากินด้วยกัน
ครับผม
เชิญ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 
กินครับนี่ก็ลุงแหวงนะครับไม่ใช่ลุงหว่างนะครับ FC
ครับผมนะอันนี้ลุงแหวงนะครับ
นี่นะครับ ครับครับ
ครับลุงแหวงกับลุงหว่างนี่หล่อต่างกันนะครับผมนะ
<laughs> นั่นแหละ
ดูดีๆนะครับผมนะ
ครับผม
ดูดีๆดูดี อย่าบอกว่าคล้ายกันนะครับนะผมไม่ยอมคล้ายกับลุงหว่างเด็ดขาดครับผมนะ
<laughs> ครับผม
ผมไม่ยอมเหมือนลุงหว่างเด็ดขาดครับผม
โอ้ย
ครับเพราะว่าผมหล่อกว่าลุงหว่างแน่นอน
<laughs> ครับครับมีส่วนด้วย
ส่วนนี้ส่วน แต่ลูกสาวลุงหว่างสวยนะ
อ้าวก็
ไอ้น้องอะไรน้องตองใช่ไหม
น้องตอง
น้องตองก็สวยน่ารักนะน้องตองอ่ะ
น้องตองครับ
สวยน่ารักครับนะเด็กน้อยเป็นกลุ่มแก๊งน้ำปลา
ขอบคุณมากครับขอบคุณอ้าว
ผมก็สนิทกับน้องตองครับน้องตองยายกองนี่คุณแม่ของลุงหว่างก็สนิทนะ
ครับผม ครับ
รักกันแล้วก็เคารพกันครับผมนะ
นั่นแหละ ครับผม
ตามนั้นครับผมแต่ยังไงผมไม่เหมือนลุงหว่างครับผมไม่เหมือนลุงหว่างแน่นอนครับนะ
<laughs> ไม่เหมือนแน่นอนครับ
อ ย่าพลาดพิงนะครับอย่าสงสัยนะครับ
<laughs> ครับวันนี้ก็
อย่าพูดว่าเหมือนกันนะครับไม่ยอมนะครับนะ
FC อย่าหลงเด้อเอา
บางทีก็บอกว่าลุงหว่างลุงแหวงเหมือนกันนะครับ
โอ้เหรอ
มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
<laughs>
impossible มันเป็นไปได้
ครับลุงแหวงสูงเด้อลุงหว่างเตี้ยนะครับลุง
ครับผมครับผมสูงครับลุงหว่างเตี้ยครับผม
เออ
ผมหล่อกว่าลุงหว่างหน่อยนึงนะครับ
โอ้
หน่อยเดียวนะครับไม่เยอะหน่อยนึงใช่ไหมลุงหว่าง
<laughs> โอ้ย ครับผมก็พอลุ้นก็พอลุ้น
ผมหล่อกว่าหน่อยนึง <laughs> หนึ่งผมไม่มีลูกนะ
ก็พอลุ้น <laughs> โอ้
ลุงหว่างมีลูกนะ
ครับ
ผมนี่ยังซิงอยู่โอ้ไม่ใช่
โอ้โถ
ผมยังโสดอยู่ไม่ซิง
สงสัย FC จะกระโดดไปทางนู้นเยอะเลย
เอาดู FC มีกี่คนอ่ะ
ทำคลิปทำคลิป
นะทำคลิปว่าโอ้โหทำคลิปนะครับผมนึกว่าไลฟ์สดตกใจหมดเลย
ทำคลิปนะ <laughs> ทำคลิปครับทำคลิป
วันนี้นานๆว่าคุยกันนะว่า จะไลฟ์สดกับลุงหว่างให้ได้เพราะ
ครับผม
FC นี่งงใครก็งง
นั่นแหละ
เห็นผมนี่เป็นลุงหว่างด้วยครับนะบางทีก็เห็นหน้าผมว่าก็ลุงหว่าง
ฮะ โอ
สวัสดีครับลุงห้ว่างอ่ะผมก็ตกใจปะเนี่ยเดี๋ยวเราหน้าเราเหมือนลุงหว่างตอนไหนวะ
<laughs> นั่นแหละ
โอ้ย
FC เรียกลุงหว่างก็เรียกลุงแหวงไปเลย
ไม่ไหวไม่ไหว ครับ เมื่อคืนก่อนเมื่อคืนน่ะ พี่ทนายยังหลงนะ
อ๋อ
หลงลุงแหวงเป็นลุงหว่างไหม
ลง โอ้ <laughs> เหรอ
มันเป็นมาได้ยังไงขนาดพี่ทนายยังหลงกันเลยว่าแกก็เลยนึกได้โอ้ลุงแหวงออนทัวร์แกว่าไงเนาะ
อืม โอ้เหรอ โอ้ยสงสัยจะ
แกก็ว่าแต่ลุงหว่างนะ ผมก็เลยว่า
เป็นคนเดียวกันนะมั้งนี่
อย่างนี้เราจะต้องไปหาพี่ทนายด้วยกัน
เออ
เราบอกว่าใครเป็นไผ่ไผ่เป็นไผ่
นี่นะ <laughs> ไผเป็นไผแล้วมัน
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยไผ่ไผ่
อ้าว ลุงแหวงก็ข้องใจซะแล้วเนาะ
ต้องอย่างนี้แน่นอน ข้องใจมากเลย
ข้องใจมากเลยนี่
ข้องใจมากข้องใจมาก
นั่นแหละ FC ก็ยังว่าอ้าว
เขามีโอกาสครับจะได้เห็นไอ้ลุงหว่างลุงแหวงไอ้ไลฟ์สดด้วยกันนะครับนะ
ครับผม
เพราะว่าผมจองคิวไว้แล้วครับนะ จะไม่ให้ใครแย่งเด็ดขาดครับ
ครับผม
จะต้องไลฟ์สดแข่งกัน
เออ
ครับว่าไผ่เป็นไผ่
<laughs> ครับ <laughs> โอ้ย
ไผ่เป็นไผ่
FC ก็คงจะไม่งงแล้วทีนี้
ไม่งงนะครับ จะได้ไม่งงครับ มันงงนะ
ครับ
ไม่ไหวไม่ไหวเลยผมนี่ไอเป็นลูกหว่างอยู่เรื่อยผมไม่ยอม
FC ทุก เออ
ผมไม่ยอมเป็นลูกหว่างเด็ดขาด ไม่เอา
เออนั่นแหละ ผมก็ไม่ยอมเป็นลุงแหวงเด็ดขาดนะ <laughs> อ้าวจับมือนะครับเออไม่ยอมนะครับ
เด็ดขาดแล้วกันเอาจับมือจับมือ โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม FC
ผมเป็นผมใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นผมนะครับ
ครับผม
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
<laughs> ลุงแหวงไม่ยอมนะผมก็ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมนะ
FC เด้อ
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ยอมนะครับ วันนี้จะมากินแล้วนะครับ นี่ มีหอย
จริงๆนะ ช่องผมนี่เกิดก่อนลุงหว่างใช่ไหม
ครับผม
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ มันเกิดก่อนลุงหว่าง
นั่นแหละ
มันไม่ใช่ว่าเกิดพร้อมกัน
นั่นแหละ ครับ <laughs>
ไม่ใช่ว่าทำพร้อมกันนะ
ครับ นั่นแหละ
ผมเป็นรุ่นพี่นะยูทูบเบอร์
นั่นแหละ เออฮะ
แต่โจ้นี่เป็นรุ่นพี่ผมเพราะแกทำก่อนผม
อ๋อ อ๋อ
ผมมาทีหลังแก
ครับ
เป็นอย่างนั้นเด้
ครับอันนี้ก็
เหมือนที่มานานี่ก็เป็นก่อนผมอีกนะที่มานานะในพอดีกับก่อนแต่ใกล้ๆกัน
อืม อ๋อครับครับ
ใกล้ๆกัน ลุงหว่างนี่มาทีหลัง
ครับ ทีหลังสุด
เป็นคนบ้านกอกๆมาทีหลังครับผม
เออ ผมน่ะทีหลังสุดเลย
เพิ่งมาใช่ไหมอันนี้นี่ก็ทีหลังนี่เจ้าภูทัพภูนี่ก็ทีหลังเหมือนกัน
อ๋อครับ
มาพร้อมๆกับแมงเต่าทูนแมงมาด้วยกันครับใกล้ๆพร้อมๆกันนะครับใกล้ๆมานะ
เออ ครับครับ
ไต่มาบินมาก็พร้อมๆกันนะไอ้พวกตระกูลแมงเนี่ย
นั่นแหละผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยทัพพูแค่เดือน2เดือนนึงมั้งนี่
นะ เท่
ได้กี่เดือนแล้วนี่ทำ YouTube
4 เดือน
โอ้4 เดือน
ใช่
ผมไกลเป็นปีแล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยลุงแหวงนี่อิจฉาทัพภูมากเลย
โอ้ <laughs>
โอ้โห FC เนี่ยคลั่งไคล้มากเลยดังนั้นวัดภูมินี่
เออ
หล่อมากเท่มากนะคล้ายกันหมดเลย
ครับ นั่นแหละเอ้าแต่ก่อน
<laughs> ก็เลยถามว่าทัพภู เจ้าเฮ็ดบุญนี่อย่างมา
ลุงแหวงก็หล่อมากนะแต่ว่าหายไปแป๊บหนึ่ง
ทัพภู เจ้าเฮ็ดบุญนี่อย่างมา
โอ้ <laughs>
<laughs> พอเห็นบ้านเลยน้องกลัวแกนะ
โอ้ครับ
โอ้ย
รอ
ผมอยู่กับยายอุ่นยังมีใครไปเบิ้งผมเลย
<laughs>
<laughs> น่ากลัวแสดงว่าโอ้ลุงแหวงนี่มีเยอะแล้วนะ
โอ
พอเพียงแล้วไง
้ โอ้ย
พอมีแล้ว ไอ้ทัพภูมันไม่มีเขาก็เลยคะแนนสงสารก็เยอะนะสงสารเยอะครับผม
โอ้ เหรอเป็นแบบนั้นเหรอ
เพราะว่า FC เราในใจบุญใจดี
<chuckles>
เห็นคนไม่มีเห็นคนลำบากช่วยใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ผมเนี่ยเห็นว่าลุงแหวงเนี่ยพอตัวพอมีพออยู่พอกินใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ครับผมแต่ผมก็อยากได้อยู่
<laughs> โอ้ครับครับ
แน่นอนไหมแน่นอนแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
เอาแบบตรงๆเลยนะครับนะ
ครับผม
ไม่เอาความครับนะ
เอาแบบตรงๆเลยนะครับ
เหมือนกับพี่ทนายเนาะ
ครับผม
เขาก็อยากได้เหมือนกันเขาไม่ปากเฉยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทุกคนอัน
คนเรามีกิเลสต้องอยากได้โลภโกรธหลงมันมีอยู่แล้ว
ครับผม
อย่าบอกว่าไม่อยากได้ไม่อยากเอาไม่ต้องการอะไร
อ๋อ <chuckles>
impossible ผมไม่เชื่อ เพราะว่ากิเลสในใจมันมีอยู่
ทุก ครับทุกคนก็
ไม่ใช่พระอรหันต์ครับที่ไม่ต้องการอะไรครับโอเคไหมครับ
ครับ ครับโอเค
หลักธรรมนะครับนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะ
นะครับ
ผมว่าตามหลักธรรมว่าตามกิเลสโอเค
<chuckles> ครับครับไม่ได้ว่าใครนะ
ห้ามดราม่านะครับไม่ได้พูด
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใครจริงๆ
โอเคโอเค
ว่าส่วนรวมเลย
ครับ
ทุกคนอยากได้จริงๆอะไรทุกคนแต่ว่าให้สมควรรู้ว่าอยากได้
ครับ
เอออันนี้ไม่ได้ขอครับไม่ได้ขอ
ผมอยากได้อยู่แต่ไม่ปาก
อยากได้ก็ทำเอาเองเนาะ FC
เพราะปากแล้วเขาจะว่าเราอยากได้
<laughs> ครับ
คนเรามีกิเลสเนาะครับเนาะอย่าปฏิเสธว่าไม่อยากได้อะไร
ครับผม อืมครับผม
ไม่ต้องการอะไร
อืม
มันพูดไม่ได้ครับพูดอย่างนั้นมันอายปากเจ้าของ
ครับครับ <laughs>
มันไม่เป็นไปไม่ได้เชื่อผม
เออ
หลักธรรมมันสอนไว้ แล้วตกลงยังให้ผมกินอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเปิดไฟแบบนี้เหรอโอ้ยนี่นะครับดำมืด
มันมีใครกินกับผมเนี่ย โอ้ย
โอ้ผมไม่รู้ว่าเปิดไฟ
ไอเราพูดกับความมืดมาตั้งนาน
<laughs> ครับครับ
แล้วโพเจ้าทำอะไรอยู่ไม่เปิดไฟเที่ย
<laughs>
ลุงหว่างไม่บอกผม
โอ
เอาผ้มก็ไม่รู้ว่าเปิดไฟได้
ยเราก็ว่าอยู่เมื่อกี้นี่อยู่กับความมืดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ครับอยู่กับความมืด
เขาไม่เห็นหน้าผมใช่ไหม
ก็เห็นไม่ชัด
แสดงว่าคนละคนใช่ไหม
ก็คนละคนแต่เสียงเหมือนเดิม
คนละคน เสียงเหมือนเดิม
ครับผม
คนเดียวกัน
<laughs> นี่นะครับก็จะมานี่นะครับโอ้วันนี้มีหอยแครง
อ้าว ตกลงนี่ผมจะเลี้ยงใครผมจะกินกับใครทำไมผมนั่งอยู่คนเดียวดิ
พี่แดง
โอ้ยตายแล้ววันนี้
กินมาดิ
อ้าวเจ้าโพนั่งเป็นเพื่อนหน่อย
เนี่ย
เจ้าภาพจงเจริญไม่นั่งเลยเจ้าภาพนะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งก่อนแป๊บหนึ่ง
มานั่งด้วยกันไม่ต้องพูดแล้ว
ครับครับครับ
ตั้งกล้องไว้นะมานั่งนี้ลุงวางอ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วครับผม
เรามาไลฟ์สดไลฟ์สดหรือยังนี่
ยังครับยัง
ปิดคลิปไลฟ์สดเลย
โอ้ยถ้าไลฟ์สดมันนานเดี๋ยวผมจะได้กลับบ้านอยู่
เอาเลย จะกลับบ้านอยู่ปะ
ครับผม
อืม
สวัสดีครับ FC นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอันนี้
ผมสวัสดีแล้วนะครับผมไม่ต้องสวัสดี
ลุงหว่างนะครับอันนี้ลุงหว่างนะครับ
ครับนี่ลุงวางครับผม
ครับผมเดี๋ยว
อันนี้ลุงแหวงครับผม
เอาหมวกออกก่อน
อันนี้แมงทับพลูครับเนี่ยครับผม
เดี๋ยวเสยหล่อกันนะครับ FC เดี๋ยวจะไม่หล่อเท่าลุงแหวงลุงแหวงหล่อกว่า
<laughs> โอ้ยเนาะใครว่าเหมือนกันเนาะเหมือนกันตรงไหนวะเนี่ย
นั่นแหละ
แสดงว่าคนตาฝาดคนตาไม่ดีคนตาบกพร่องจะไปหาหมอแต่ว่าลุงหวังลุงแหวงเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เลย
<laughs> ครับ นี่นะครับ
เออไม่ใช่
วันนี้ FC คงเห็นแล้วนะครับวันนี้ ใครรอกัน FC กดเลยนะครับ
กดเลยนะอ้าว
กดเลยถ้า
ลุงแหวงกดหนึ่งใช่ไหม
ครับกดหนึ่ง
ลุงหวังกดสอง
ครับผมครับ
อ๋อ กดหนึ่งครับกดสองอ้าวมันไม่ใช่ไลฟ์สดนี่มันแม่นบ่ล่ะ
สนุกดีนะครับ
ก็ได้บ่ ก็ได้เนาะ
ก็
มาเนี่ยพี่แดงกินหอยเนี่ย
FC จะคอมเมนต์มาก็ต้อง
เดี๋ยวไปกินหอยทุกวันเลยช่วงเนี้ย
FC จะเข้าไป ในนั้นก็ต้องกด
กดเนาะ
ก็กด
ไม่ใช่ไลฟ์สดเนาะ
ครับ
ไลฟ์สดนี่สดๆเลยเนี่ย
สดๆเลยกดเลย
ผมก็บอกน่าจะไลฟ์สดโอ้ยไลฟ์สด
<laughs> โอ้ยผมก็ไม่รู้เนาะมันจะมาแบบนี้
เสียดายนะครับเนาะมันเป็นคลิปนะครับมันจะเป็นไลฟ์สดเสียดายมากเลย
ครับครับครับ
ไม่งั้นน่ะ1 2อะไรนะหนึ่งในลุงแหวงนะครับ
ไหนน้ำจิ้มลุงแหวง
แล้วก็ลุงหว่างสองนะครับนี่นี่
ฮะ จิ้มเหรอ
จิ้มปลาซอ
แต่ก็ FC ก็คงจะ ไม่ให้สวรรค์เบี่ยงเนาะ FC สงสัยจะกดหนึ่งให้ทั้งหมด แต่ว่ายังมีอยู่ไม่ยอม ไม่ยอมเด้อไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรอ่ะ
ไม่ยอมอะไร
ไม่ยอมให้ใครหลอกกว่ากัน ให้หล่อเท่ากันเลย FC
รอใครรอมันเนาะ
ครับผม
รอใครรอมัน
หล่อใครหล่อมันนะครับวันนี้มากินหอยแครงครับ
น้อยแกง
มากินหอยโอ้ก็หลายอย่างอยู่นี่
อะไรอย่าง เราเป็นห่วงลูกสาวน้อยเพิ่น
ผมจะ
ตองน้อยเพิ่น
นั่นแหละวันนี้สงสัยน้องแหม่มจะไปโรงเรียนแล้วมั้งอย่าง
แบบมีน้องแหม่มด้วยเหรอ
มี
ไอ้น้องตองมีน้องแหม่มเมีย
มีก็ทั้งหมดก็3 คน
ลูกสาว3 คน
ไม่ใช่ลูกสาวสอง
สอง
ลูกชายหนึ่ง
โอ้ผมรู้จักมีตองคนเดียวตองผมรู้จักคนเดียวไงไม่รู้ว่ามีลูกกี่คน
โอ้มี3 คน
ต้องไปสืบแล้วต้องไปสืบแล้ว เป็นนักสืบที่บกพร่องมากเลยไม่ไปสืบเลยไม่รู้เลยว่าแกมีลูกสาวตั้งสองคนแล้วก็มีลูกชายอีกคน
ทั้งหมดก็3ก็ยังบอกไปหลาย ๆ ครั้งแล้วที่ทุกคนมา
เหรอ
ทุกคนมาสัมภาษณ์ผมนะ
เหรอ
ครับผม
ใกล้ขนาดนี้ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
ยินเนาะผมกลัวเขาจะแทรกเสียงเลยนะ
มันดูจากนู่นน่ะจากนู่นได้ยิน
เนาะ
ถ้าร้องเพลงก็ได้ยิน
กับว่าไม่แน่
ถ่ายภาพบิณฑบาตฝั่งถนนฝั่งนู้นที่มานาอยู่หน้าร้านไหมแค่ทักผมไหมเสียงเข้าไปชัดเจนมากเลยไหม มันเช้าๆไงมันไม่มีเสียงมันเลยเข้าไปเลยนะ
ครับ
พี่มานาอยู่ตั้งนู่นผมอยู่ฝั่งถนนนี้พระเดินฝั่งกลางเสียงเข้ามาหาเราเฉยไหม
ครับ
ชัดเจนแน่นอนเลยลุงแหวงมานี่นะกินกาแฟด้วยกันอะไร
ได้ยินได้ยิน
มาได้ยังไงเนาะ
นั่นแหละผมก็ยังสงสัยอยู่มันดูดจังเลย
มันเงียบไงมันเงียบเสียงมันดังมันเลยวิ่งเข้า
ไม่เงียบก็ได้ยินหมดเลย
ได้ยินหมดเลย
ถ้าเอาราคาถึง 10,000โอ้ได้ยินครับ
ได้ยิน10,000นะประมาณหนึ่ง
ได้ยินชัด
อันนี้มันราคา10,000นะโทรศัพท์เครื่องนี้
ไม่ใช่อันนี้ก็6,000
ครึ่งหมื่นนะ
ครับ 6,500
ครึ่งหมื่นผมก็10,000นี่แหละ
ได้อยู่เดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะเอาอยู่ เดี๋ยวจะเอาราคาที่แพง
สั่นไหมสั่นไหมสั่นไหมแบบว่าถือแต่กล้องมันสั่นไหมมันสั่นไหมถือแต่กล้องมันนิ่งไหม
นิ่ง
มีแบบสั่นกับนิ่งนะก็ถือกล้องถือกล้องแบบว่าไม่ใช้ขา
โอ้สั่นสั่น
สั่นก็ต้อง10,000ก็พอ ไม่สั่นครับถือ
พี่มานะ มานั่งเร็ว
นิ่งเลย
กินเร็ว พี่แดง
คือรถถ่ายตอนผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สั่นนะ ไม่สั่นนิ่งเลยนะ
โอ้ยอันนี้
นี่หอยแครงปะ
ขยื่น
หอยแครง
แล้ว
พี่แดงมาดิกินหอยเนี่ยแสดงว่ากินหอยทุกคืนนี่ใช่ไหมเนี่ย
ท่านจะไลฟ์ไหมล่ะท่านวางท่านแหวง
ผมไม่ได้ไลฟ์ครับ
ท่านจะไลฟ์ไหมล่ะจะ
ไรไงผมจะกลับอยู่
ฮะ
นั่นแหละผมก็จะกลับ
อ๋อวางกระแหวงเป็นพี่น้องกันเนาะหน้าตาคล้ายกันเลย
พี่น้องกันทั้งหมดเลย
หน้าตาคล้ายกัน
ครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้นี่เป็นพี่ชายคนโตปะ
ชื่อคล้ายกันใช่ไหมหน้าตาคล้ายกันใช่ไหม
เออ
ทำไมว่าอย่างนั้น
FC เรียกผมไม่ใช่ลุงหว่างนะแหวงอย่างเดียว
เหรอ
ครับ
เอางั้นเลยเหรอ ต้องไลฟ์สดคู่กันสักวัน
แหวง นั่นแหละผมบอก FC ไป
มาเลย บ้านยายอุ่นเลยมันมีให้ Wi-Fi อยู่เราไปไลฟ์สดเลย
เขาเรียกว่า FC ลุงวางขาอยู่นี่นะ
ไม่ไหวแล้ว
เออนั่นแหละ
ไลฟ์ชี้แจงสักวันนี้
ต้องชี้แจงต้องชี้แจง
ไลฟ์คู่กันเลยประชันกันเลย
เราไม่เคยแถลงข่าวใช่ไหมเราต้องแถลงข่าว
ครับ แต่ผมก็บอกทุก อันนี้ลุงหว่างไม่ใช่ลุงแหวง
เราต้องแถลงข่าว
เออ
ลุงหว่างลุงแหวงแถลงข่าว ลูกคนละพ่อละแม่ จบเลยชื่อคลิป
แต่เขาก็ยังเรียกว่าเขาคิดถึงลุงแหวงนี่ FC คิดถึงลุงแหวง
ครับ บางคนก็บอกว่า สายสืบจักมาทำไม บางคนคิดถึงสายสืบจักมาทำไม จักมาสืบเอาอะไรอยู่นี่
เหรอ
มีอะไรสืบ จักลุงพลไปตอนไหนมาตอนไหน ผมแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ผมไม่สนเลยนะ
นั่นแหละ
ผมไม่สนเลยนะ ผมไม่รู้ว่าอะไร
ไม่สน
ลุงหว่างกับลุงแหวง
ครับผม
มาเจอกันมันจะเกิดอะไรขึ้น
เราดีด้วยใจใช่ไหม
ครับผม
ไม่ต้องหวังว่าจะมาหรือจะไป
ครับ ครับ
ถ้าเอิ้นไปก็ไปนำ ครับ ว่า
นี่นะครับ
นั่นแหละ
ไปด้วย ผมเป็นอย่างนั้นเลย
กดไลค์กดแชร์
ไม่เอิ้นก็ไม่ไป เอิ้นก็ไป
คุณสุกัญญา
ไปจะมาก็แล้วแต่ เพราะไม่บอกเราเนาะ
ครับ
จะถามเราไอ้ลุงไปไหนจักแล้ว จักแล้วไม่รู้จัก
ก็
มันไม่ได้บอกผมไหมผมจะรู้นี่
นั่นแหละ
ถ้าอ่านผิดก็แจ้งมาได้นะ
มากินหอย
มา มา พี่ซอ
กินโลด เป็นนั่นละลาบนะ
เจียวนี่บอก
ลาบปลาดุกค่อยนะ
FC บอกว่าป้าซอจะต้องเจอเนื้อคู่แน่ๆแล้ว
ใครพูดนะคะ
ป้าซอไม่มีข้าวเหนียวเหรอ
FC นั่นแหละ
ข้าวเหนียวก็อยู่ในนั่นแหละ ไปเอาสิไป ไม่บอกนี่
เพราะว่ามีอะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะ เมื่อคืนนี้
เหรอ อ๋อ เนื้อคู่จะมาเหรอ
เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหน
ขอให้สมพรปรารถนาเถอะ
เอ้า แสดงว่าสงสัยจะมีแล้วดิ
หอยทำไมมันอ้า มันจะหอยไม่สด
คนบ้านกกอกนี่ปากหวานเนาะ ปากเนาะ
จ้า ปากหวาน
โอ้ 14 เลย <laughs> ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มากินหอยนะครับ ก็มีลุงแหวงนะครับ ตอนนี้ก็ป้าซอมาแล้วนะครับ นี่ป้าซอ แมงทับพลูนะครับ ช่างตั้มนะครับ
หอยดิบ
ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผมก็ลวก